สวัสดีครับน้องวิลเลียม
สวัสดีครับ
วันนี้พี่มีเกมมาให้น้องวิลเลียมเล่นด้วย ดูซิว่าระหว่างอาหารชนิด A กับ B น้องวิลเลียมชอบกลิ่นของอะไรมากกว่ากัน
ครับ
A
อือหือ
โอเค
ชอบกิน A ครับ
ชอบกลิ่น A ข้อต่อไปคือข้อ สอง สิ่งนี้มีอยู่ในชีวิตประจำวันกลิ่น A กลิ่น B
ชอบกิน B
อันนี้เป็นแบบเครื่องดื่มเครื่องดื่ม กลิ่นที่หนึ่ง
รู้เลยรู้สีด้วย
ข้อ B กลิ่นที่สอง
ชอบกิน B เพราะกินบ่อย
โอเค ข้อต่อไปข้อสุดท้ายพร้อมไหม
พร้อมครับ อุ้ยนี่หอมมากเลยอะ โห ข้อนี้ยากอะ กลิ่นมันคล้ายกันมากเลย
โอเค โอเค เปิดเปิดตาครับ
โอ้โห คือจริงๆสองกลิ่นนี้มันคล้ายกันมากๆเลยนะ แต่ว่าถ้าใช้เลือกเนี่ย ผมเลือก Lux อยู่แล้วครับ เห็นไหมล่ะ Lux จริงๆด้วย กลิ่นนี้เป็นกลิ่น soft rose นะครับ หอมแบบนี้ใครจะลืมลง แล้วผมใช้อยู่ด้วยนะ บอกเลยว่าไม่ใช่หอมแบบธรรมดานะครับ แต่มันหอมแบบมีชั้นเชิงอะจะบอกว่าไม่ได้มีดีแค่กลิ่นหอมนะครับ แต่เขายังมีกลูตา essence ห้าเท่าเลยนะ และยังมี niacinamide ด้วย ช่วยผิว bright glow ด้วยนะครับ และผิวดูขาวกระจ่างใส ใครไม่ใช้นะถือว่าพลาดมากๆเลย ไม่ได้มีแค่สูตรเดียวนะครับ ยังมีสูตรซากุระนะครับ สูตร Mixed Berries สูตร Pomegranate นะครับ และสูตร Magical Orchid นะครับผม เห็นไหมล่ะ หอมน่าใช้ทุกสูตรเลย ผมใช้ Lux ใครๆก็ใช้ Lux อย่าลืมไปหาซื้อกันนะจ๊ะ